สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้มากันอีกแล้วนะแล้วก็มาร้านยำแซ่บๆเช่นเคยนะครับวันนี้ปักหลัก Channel เรามาบุกกันอยู่ที่ อยุธยานะบางปะอินนะตลาดเลี้ยวรถไฟบางปะอินนะครับน่าจะเป็นร้านยำอะไรไปไม่ได้เลยนะนอกจากร้านนี้เลยนะครับร้านยำนางยักษ์นะครับนี่ไปเดี๋ยวเขาไปดูยำมันๆแซ่บๆกันนะครับนี่ตอนนี้ลูกค้ามากันลุมล้อมแล้วนะไปเดี๋ยวเราเข้าไป ดูยำแซ่บๆกันนะครับ น้อยนาสวัสดีครับ นี่ห่างหายกลับมาแล้วคิดถึงมาด้วยความคิดถึงวันนี้
ยำมาม่า
อันนี้มาถึงยำมาม่าเลยนะครับนี่นะลูกค้ามาลุมล้อมกันแล้วนะวันนี้ วันนี้เห็นได้ข่าวมีเมนูเด็ดเมนูใหม่ นี่ให้ดูก่อนอันนี้เอามาทำอะไรครับวันนี้
ยำค่ะ
เอามายำนี่นะ นี่นะครับเรียกอะไรหอยเชลล์
แล้วของพี่เขา
โห โหกำมังนี้อันนี้
นี่100ค่ะ
100 บาทกี่ตัวนี้
7 ตัว 100
ยัง 7 ตัวเหมือนเดิมนะครับนี่นะ ยำแซ่บไม่ขึ้นราคานะครับ อย่างปูม้า7 ตัว 100เช่นเคยนะเช่นเดิม
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับอันนี้เป็นปูม้านะครับ7 ตัว 100นะ3 ตัว 50เหมือนเดิมนะครับ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะนี่ให้ดูโหแบบ เตรียมมาเยอะมากไม่เคยเหลือนะไม่เคยเหลือนะครับแล้วก็นี่นะอันนี้ นี่นะอันนี้ไปแล้วนะไปแล้วหลายถุงแล้วนะครับตรงนี้ นี่ให้ดูนี่แบบโหยหอยใหญ่มากบอกเลยนี่นะ นี่นะแบบ ยำแซ่บเน้นคุณภาพนะครับนี่ยำเส้นแก้ว <coughs> นี่อยุธยาก็มีนะหอยใหญ่ไข่แน่นนะครับนี่นะ นี่ให้ดูนี่นะ ไข่แน่นมากนี่ไข่หมึกนะครับ ไข่แน่นๆเน้นๆนะหอยใหญ่ๆอวบๆเลยนี่นะแบบ อันนี้เป็นเมนูยำเส้นแก้วนะครับ
ค่ะ โอเค บัวใส่โฟม เปิดใหม่
อันนี้เมนูนี้ทำอะไรครับ
ยำมาม่าจ้ะ
ยำมาม่านะยำไวๆนะ เป็นไวๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ
ใส่ข้าวโพดด้วยนะ
นี่นะครับอันนี้เป็นยำไวๆนะครับของร้าน นางยักษ์นะครับนี่นะ มีของที่ร้านนี้มีทั้งแบบ สดแล้วก็สุกนะ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ผสมได้นะ
พี่ใส่ถุงเหรอคะ
นี่ครับนี่แบบอันนี้แบบสุกแบบสุกมาแล้วนี่นะ
ใส่ข้าวโพดไหมคะพี่ ข้าวโพดด้วย
นี่เป็น ปูสุกนะอันนี้กี่ตัว7ตัว
7 ตัวค่ะ
นี่นะ7ตัว100นะ นี่ยุคสมัยเปลี่ยนราคาไม่เคยเปลี่ยนนะครับ <laughs> นี่เป็นร้านยำขายดีอีกหนึ่งร้านนะครับขายดีทั้งยำทั้งน้ำยำเลยนี่นะอันนี้ให้ดูนะครับนี่อันนี้น้ำยำเป็นขวดเฮ้ยน่ะน้ำยำยังราคาเดิมไหม
ราคาเดิมจ้า
ราคาเดิมนะครับเท่าไหร่เอ่ย
40 บาท
40 บาทนะไม่ได้มานาน <laughs> นี่อันนี้เป็นปูม้าแบบสุกนะครับ นี่ให้ดูแซลมอนนะครับแบบ อันนี้เป็นแซลมอนลูกเต๋านะครับ
แล้วแบงค์ร้อย
อันนี้เมนูต่อมานะครับนี่นะ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นของเด็กไม่เอาผักเลยค่ะ
อ๋อของเด็กไม่เอาผักนะครับนี่เป็นหมึกกุ้งของเด็กไม่เอาผักนะครับ เท่าไหร่อันนี้ขาย
50 บาท
50 บาทนะครับ นี่มาอีกแล้วอันนี้เป็นยำไวๆนะครับอันนี้ก็ขายดีนะเมนูนี้นะครับ อร่อยอร่อยบอกเลยแซ่บนะแซ่บโดนใจเมนูนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นแบบลวกนะ อันนี้จะเป็นลวก พวกยำไวๆยำมาม่านะส่วนอันนู้นจะเป็นลวกปูนะครับจะแยกหม้อกันนะครับ
ใส่ถุงเหรอคะ เรียกอะไรคะ
รวมเลยครับ
มาม่าวุ้นเส้นข้าวโพด
ข้าวโพดก็ได้
นี่โอ้โหนี่หอยแบบหอยใหญ่ หอยตัวใหญ่มากนะแบบ
ไอ้ยำมาม่า
นี่นะครับอันนี้ยำไวๆนะ ยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป <laughs> จากที่ชิมมานะไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนี่แบบก็แซ่บนะแล้วแต่ร้านนะครับร้านเขาจะเลือกเอามานะ แล้วแต่คนแล้วแต่ลูกค้าชอบนะบางคนก็ชอบเป็นต้มยำมาม่านี่ก็เป็น ไวๆต้นตำรับนะครับ
ยำรวมสองนะครับยำแซลมอนหนึ่ง
รวมอะไรครับพี่มาม่าวุ้นเส้นข้าวโพด
มาม่า มาม่าครับ
มาม่าสอง แล้วก็แซลมอนข้าวโพดเหรอคะ
แล้ว ครับ
รวมข้าวโพด
รวมข้าวโพดนะครับนี่นะแบบ น่าทานน่าทาน
มาม่าสองแล้วก็แซลมอนข้าวโพดหนึ่ง
นะแซ่บมากนี่มาม่า 2
นะ ของเขาแล้ว
<laughs> แซลมอนข้าวโพด
แซลมอนนะครับอันนี้แซลมอนข้าวโพดแซลมอนโพดม่วงนะ
กระปุกเดียว70 2กระปุก100 3กระปุก120ค่ะ ยำนะคะ พี่มีแซลมอน และยำรวม
มาม่าสองแซลมอนหนึ่ง
นี่มาไปแล้วนะบินนี้มาม่า2แซลมอน1นะ
พี่เป็น160 บาทนะคะ
นี่นะ
พี่อะไรคะ
นี่ยำเล็บมือนางข้าวโพดนะ โหนี่แบบให้ดูนะใกล้ๆแบบโอ้โหอวบมาก นี่นะแบบ เล็บมือนางข้าวโพดนะ สำหรับคนชอบแบบกรุบๆ <laughs> แต่ว่าจริงๆของที่ร้านเนี่ยนะครับตรงเนี้ยสามารถรวมได้หมดเลยนะ ก็รวมใครอยากมาถึงปุ๊บนึกไม่ออกชี้เลยเอาไหนเอานี้เอานี้เอานี้อัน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 นี้เลือกได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวน้อยหนา ละเลงให้เลยนะครับยำน้ำยำแซ่บๆนะรวมได้ทุกอย่างนะครับ
60 บาทค่ะ
60 บาทไปแล้วนี่นะขอดูหน่อยนี่นะแบบ เล็บมือนางโดนน้ำยำฉ่ำๆนะครับ นั่นยั่วๆเลยนะครับ เนี่ยวัตถุดิบแบบเน้นคุณภาพนะมีนี่ไข่แดงเค็มนะครับ
ตีนไก่
ไข่เยี่ยวม้านะยำไข่เยี่ยวม้าก็มีนะ นี่นะลูกค้าเข้ามา ไม่ขาดนะครับ
ข้าวโพดเอาปะ
นี่เติมผักอีกแล้วนะครับ
ข้าวโพดไหมคะ แซลมอนข้าวโพด
เล็บมือนางกุ้งสุกนะ นี่นะแบบ ยำตีนไก่ <laughs> แบบอวบๆอวบๆนะกุ้งตัวโตๆนะแบบนี่นะน้ำยำฉ่ำๆแบบโดนใจโดนใจนะเมนูนี้นะครับ
80 บาท อ๋อ
ยำแซลมอนข้าวโพดนะครับนี่นะ ยำโอ้โหอันนี้ ยำแซลมอนโพดม่วงนะครับ
นี่60 บาท
60 บาทนะนี่นะเมนูนี้นะครับ60 บาทนี่แซลมอนแบบลูกเต๋าแบบสดๆชิ้นใหญ่ๆเลยนะนี่นะแบบ
แซลมอนสดด้วยนะ พี่คะพี่เอายำอะไรนะคะ
เอาแซลมอนกับกุ้ง
กุ้งลวกกุ้งสด
เอากุ้งมาลวกแต่ไม่สดนะ กุ้งผ่านน้ำนิดเดียวพอนะ
กุ้งเหรอจ้า
อันนี้เป็นแซลมอนกุ้งผ่านน้ำนะ แบบไม่สุกนะแบบเป็นสะดุ้งสะดุ้ง แซลมอนกุ้งสะดุ้งข้าวโพดนะครับ ถ้าอย่างนี้เท่าไหร่อันนี้
อันนี้จะเป็น100
100 บาทนะครับ
เพิ่มข้าวโพด10 บาท
นี่เพิ่มข้าวโพด10 บาทด้วยนะ นี่นะครับ100 บาทนะครับเมนูนี้นะ นี่นะแบบ นี่นะไปแล้วนะครับแซลมอนกุ้งสะดุ้งนะ
ใส่ถุงกลับบ้านนะ
ยำหอยแครงนะครับ
นี่60 บาท
60 บาทนะยำหอยแครงนะนี่นะโอ้โห
ใส่ถุงนะคะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่าทานน่าทานนะใส่ถุงกลับบ้านนะครับ
มาม่าวุ้นเส้นข้าวโพดนะ
นี่ยำทะเลนะครับให้ดูนี่แบบใส่ไม่ยั้งเหมือนกันนะนางยักษ์ก็ แบบ
ใส่ไหมคะไม่เอาได้ค่ะ
นี่นะ
หอยแครงข้าวโพด นะคะ60 บาทค่ะ
ข้าวโพดไหมคะ เอาปะ ยำวุ้นเส้นค่ะ
นี่เป็น ยำอะไรนะรวม
ยำวุ้นเส้นแบบ
ยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นนะ
กุ้งสดข้าวโพดใช่ไหมคะ
นี่ต่อไปเป็นกุ้งสดข้าวโพดข้าวโพด นี่นะ นี่โอ้ยให้กุ้งแบบนี่นะกุ้งตัวเบิ่มเลยนะ นี่นะแบบ นี่นะลงลึกลงลึกวันนี้มาคนเดียวอีกแล้วบินเดี่ยวนะ เราบินเดี่ยวปุ๊บเราลงลึกเข้าไปที่กระมังยำเลยนะครับ
เอาอะไรดีคะ
อะไรดีครับสั่งได้เลยนะครับ ยำแซ่บๆเลยนะครับรับรองแซ่บติดใจโดนใจนะสั่งได้เลยนะครับ นี่นะอันนี้เป็น ยำเป็นปูม้านะปูม้าบุฟเฟ่เลือกได้เลยตามถูก เอาที่ตัวที่ถูกใจเลยนะเลือกได้เลยนะครับ7 ตัว 100ครับ เลือกเลยนะตอนนี้มาแล้วนะ5 ตัวนะครับ อีก2 โต๊ะอีก2 โต๊ะ นี่ไม่ถูกใจเปลี่ยนได้นะบอกเลย นี่ครบแล้วนี่7 ตัว 100นะครับตะกร้านี้100 บาทนะครับ
ข้าวโพดสอง
อ้าวอันนี้ยำอะไรเอ่ย <laughs> อะไรนะ รวมข้าวโพดนะอันนี้นะครับ เมนูรวมข้าวโพด นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูว่ารวมอะไรบ้างนะ รวมนี้เท่าไหร่
60 บาท
60 บาทนะรวมนี้ บอกแล้วปักหลัก Channel พามานี่ไม่มีผิดหวังนะครับน้อยหน่ายังไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะสำหรับร้านยำที่นี่นะครับ นี่นะต้องมาชิมนะครับ รับรองแซ่บโดนใจนะ
อันนี้อะไร
ยำรอปูข้าวโพดสอง
นี่อันนี้ตัดปูฮะ เมื่อกี้เต็มถาดไปแล้วนะตอนนี้เอาไปทิ้งแล้วก็มาเริ่มใหม่แล้วครับนับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่ตอนนี้ เต็มไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
รวมข้าวโพดของใครคะ
พี่คะได้แล้วค่ะ
อันนี้เป็นปูสะดุ้งใช่ไหม
ได้
นี่นะครับ
7 ตัว
อันนี้7ตัว100นะครับปูสะดุ้งนะจะเอา สุกเอาสดเอาสะดุ้งนะบอกได้เลยร้านนี้นะครับ นี่นะ100 บาทนะโอ้ยแบบ เยอะมากเยอะมากนี่นะครับ คุ้มนะบอกเลยนี่นะแบบ ยังยืนราคาเดิมนะครับ7ตัว100นะครับ นี่นะให้ดูถุงดูถุงนะ นี่นะเต็มถุงเต็มถุง
อะไรครับ
100 บาทนะครับ
เอายำรวมแล้วก็เอาใส่ปูม้าด้วย
พี่เลือกปูม้าเลยค่ะ
นี่เมนูเด็ดเมนูเด็ดนะยำรวมปูม้านะ เอาปูม้าด้วยแล้วก็รวมด้วยนะ
รอตังค์จ่ายค่าไฟก่อน
เดี๋ยวมาดูมาลุ้นกันว่าเมนูนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ไม่ต้องรอลุ้น100 เดียว
100 บาท
100 เดียวเดี๋ยวรอปูนะ
<laughs> นี่ร้อยเดียวก็เสียวได้นะร้อยเดียวก็แซ่บได้
อันนี้ไม่ใช่อันนู้นนะ
<laughs> เอาอันไหน
อันนู้นอันนู้น
อันนู้นไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้
อันนี้ของคนละเจ้า
เอาคนละเจ้าคนละเจ้าอ๋อยังไม่ถึงอ๋อนี่พี่เขาเลือกปูเพิ่งเสร็จ
รวมเครื่องใช่ไหมคะพี่ เรียก
อันนี้เท่าไหร่นะรวมปูม้าเท่าไหร่นะ
อ้าวเขาเมื่อวานไม่ได้จ่ายค่าน้ำเลยเหรอ
ไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บเมื่อวานไม่ได้เก็บค่าน้ำ ที่ตอนแรกว่าจะเก็บไงแล้วผมว่าไม่ได้เอาสมุดมาก็เลยยังไม่ได้เก็บ
เอาใส่ถ้วยโฟม
ได้ครับพี่ ข้าวโพดเพิ่มไหม ข้าวโพดแมวเนาะ
ไม่เอา
นี่นะนี่เป็นรวมปูม้า100 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะแบบ
เท่าไหร่คะ
ร้อย
น่าทานขนาดไหนนะครับ
ต้องใส่ข้าวโพดไหมคะต้องเผ็ดนะ ไม่ต้องเผ็ดมาก
นี่นะอันนี้เป็นรวมปูม้า100 บาทนะครับ นี่นะ นี่นะแบบ น่าทานมากน่าทานมาก นี่นะครับแล้วน่ะวางให้พี่หน่อยขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
เอาอะไรคะ
<laughs> นี่นะครับ
ปลาหมึกใส่ข้าวโพดไหมคะ
เป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึก
โอ้หมดแล้ว
โอ้โหเมนูเมื่อกี้แบบน่าทานมาก100 บาทนะครับ นี่ครับปักหลัก Channel เราขอกันสดๆเลยนะขอถ่ายรูปคือภาพมันสวยจริงนะเมื่อกี้อันนี้ก็สวยนี่นะ
นี่ยำปลาหมึก
ยำปลาหมึกนะครับอันนี้เท่าไหร่
50บาท 50 บาท
50 บาทนะโหให้ปลาหมึกขนาดนี้ ไม่เรียกว่าคุ้มไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะ50 บาทนะครับนี่พามาดูอีกรอบหนึ่ง
ก็
นี่ยำข้าวโพดกุ้งสดนะครับ เมนูนี้นะ
ซื้อละ ซื้ออะไรบ้าง เอาเลย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
นี่นะอันนี้เป็น
กุ้งสดแล้ว
อันนี้เท่าไหร่ครับ100 บาท
100ค่ะ
โอ้โหนี่นะแบบ
110 บาทข้าวโพด10 บาท
110 บาทนะ110 บาทเมนูนี้นะ ข้าวโพดกุ้งสดนะ
เอายำไข่เค็มไหม โอเคเอายำไข่เค็มกับ กุ้งสด
กุ้งสดไข่แดงเค็มเอาไข่แดงเค็มกี่ใบ ข้าวโพดเอาไหมคะ
ทั้งหมดด้วยค่ะ ไข่เค็มเล่นยังไง
ใบละ10 บาทค่ะ นี่ของพี่เขาแล้วก็มีอันนี้ด้วย เป็น200พอดี
นี่นะครับ กุ้งสดไข่แดงนะ90 บาทนะครับนี่เมนูนี้นะ นี่นะครับ โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับแล้วก็จะพาทุกท่านมา หายำแซ่บๆนะให้ท่านได้รับชมรับชิมกันเป็นประจำนะมาพบและพิสูจน์ชมกันเสียให้ได้นะครับที่ช่อง YouTube ปักหลัก Channel นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของปักหลัก Channel นะ โอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ